แน่นอนครับ ผมเป็นเด็กเลี้ยงวัว ผมมีสิทธิ์ได้เงินเดือนไหมครับ อดีตเดิมผมนะครับ ผมเป็นพนักงานประจำครับ และผมใช้ชีวิตแบบไหน ผมก็ใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นครับ ตั้งแต่เรียนจบมาเลยครับ จบจากการเป็นนักศึกษาก็ ยี่สิบ กว่าปีครับ เข้าสู่โหมดพนักงานประจำเลยครับ เป็นพนักงานประจำอยู่ สิบ กว่าปีครับ ชีวิตไม่ตอบโจทย์ครับ เบื่อครับ เซ็งครับ กับชีวิตการทำงานแบบนั้นครับ ผมก็เลยเปลี่ยนตัวเองออกมาเป็นเด็กเลี้ยงวัวครับ ปัจจุบันนี้เป็นเด็กเลี้ยงวัวนะครับ อยู่ที่จังหวัดลำพูนครับ แต่พอมาทำงานทำอาชีพเป็นของเราเองครับ วิธีคิดเป็นอีกอย่างหนึ่งครับ เราต้องทำอย่างไรให้ได้ให้เรามีเงินเดือนหรือมีรายได้ตลอดครับ เมื่อเป็นเด็กเลี้ยงวัวนะครับ ชีวิตมันก็จะว่างมากๆครับ วันๆก็จะอยู่แถวนี้ครับ ทำยังไงครับ ก็มองหาโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มสิครับ ศึกษาอยากจะมีรายได้จากการสร้างรายได้จากบนโลกออนไลน์ ไปเจอเพจเพจหนึ่งครับ ที่มีคุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านอยู่ในเพจเพจนั้นครับ งงครับ สงสัยว่าเพจนั้นเป็นเพจเกี่ยวกับอะไรครับ เพราะผมรู้จักคุณก้องครับ ก็เลยคลิกเข้าไปขอสนใจครับ ก็ไปเจอกับโค้ชของเราครับ ก็คือโค้ชส้มนั่นเองครับ อยู่ประเทศเยอรมนี ผมแปลกใจเลยครับ โค้ชส้มอยู่ประเทศเยอรมนี แล้วทำไมถึงมาทำธุรกิจออนไลน์ที่ประเทศไทย ผมก็ตัดสินใจเข้าไปศึกษาครับ ไปเจอกับโค้ชครูไก่ครับ บรรยายวิธีการทำ บรรยายวิธีการสร้างรายได้จากการใช้มือถือในการทำงาน ผมตัดสินใจครับ ศึกษาอยู่ สาม วัน เรียนรู้ที่จะทำธุรกิจออนไลน์เลยครับ ผมมองเห็นโอกาสเลยครับ ตัดสินใจครับ ใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้การทำธุรกิจออนไลน์ ไม่รู้หรอกครับว่าทำได้ไหม แต่เขาบอกว่าจะมีห้องสอน มีห้องเรียนออนไลน์สอน สอนผมก็เอาสิครับ อดีตเคยทำงาน เรียนมา ยี่สิบ กว่าปีครับ เสียเงินเรียนด้วย อันนี้เรียนฟรีครับ แล้วได้เงินด้วย ผมก็เอาครับ เข้าไปปุ๊บเรียนศึกษาครับ ใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือน รับรายได้ ห้า หลักบวกบวก แล้วตอนนี้ ณ ตอนนี้ผมรับรายได้ หก หลักบวกบวก แล้วปีนี้ครับ เป้าหมายของผม ผมจะรับรายได้ เจ็ด หลักบวกบวกครับ เพราะอะไรครับ มันทำได้ยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แค่เขาบอกว่าทำทำทำในมือถือ แล้วก็รับรายได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจที่สร้างรายได้แล้วรับโอกาสในวันนั้นครับ แล้ววันนี้ครับทำให้ผมมีรายได้อีกช่องทางหนึ่ง มีเงินเดือนทุกๆ ห้า วันครับ เงินเดือนที่ไหนครับ เขาเรียกเงินรายสัปดาห์ครับ ผมรับรายได้ทุกๆ ห้า วันครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทีมงานห้องคอร์สหลักแสน และขอบคุณโค้ชครูไก่ครับ ที่ทำให้ผมมีรายได้ทุกๆ ห้า วันนะครับ แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนก็สามารถทำได้ครับ